อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ใน map Roblox สยองขวัญอีกแล้วนะครับ ก็โอ้โห ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมากันสองคนที่เหลือไปไหนเนี่ย
มันไม่กล้ามากันไอ้พวกนั้นน่ะมันป๊อต
<laughs> ให้พูดความจริงกับคนดูไว้
เนี่ยพูดความจริงเลยมันกลัวมันป๊อตไอ้สองตัวน่ะมันป๊อตมันบอกว่ามันไม่กล้ามาเล่นโอ้ขี้ขาดบอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวหน้าปกขอแค่สองคนพอจบ
ไม่ ไม่บอกน้องๆไว้ว่าพวกเราอะติดเกมจนแบบไม่ได้ทำงานกันเลย
ติดเกมอะไรไม่ได้ติดช่วงนี้ไม่มีหรอกฝนน้ำฝนไหนไม่เคยเล่นบอกไว้ก่อนเลยเออไม่เล่นด้วยบอกไว้ก่อนยายาไม่มีไม่มีไม่ได้แอบเล่นอะไรเลยเออมีแค่เลโก้เดียวที่เล่นนั่นแหละ
ที่ นั่นแหละ อ่า ซึ่งเอ่อ
เออไม่ต้องดูไม่ต้องดูไม่รู้ไม่ได้ขี้โม้ด้วยแหมไม่ได้เล่นนะบอกไว้ก่อนเลยกระโดดร่มน่ะไม่ได้เล่นเลย
<laughs> เด้ กระโดดลง
เออ
เออนั่นแหละ
เออกระโดดร่มสกุล skin ก็ไม่มีไม่เคยมีเลย
ดีดีดีทั้ง
มีน้อย skin อ่ะมีแค่ยี่สิบ skin เอง
ทั้งทั้งแบบว่าคุณยายแล้วก็คุณบอดี้ไม่ว่านะครับติดภารกิจวันนี้พวกเราก็เลยมาเล่นกันสองคนนะครับ
ภารกิจอะไรมันไปเล่น Fortnite กันในสองตัวแล้วน่ะไม่ชัวร์เราต้องนั่งทำงานเนี่ยอะไรล่ะ
เด้ เออเดี๋ยวจบนี้เราค่อยไปเล่นแล้วกันมาเรามาเล่นแบบสยองขวัญนี่ต้องบิ้วก่อนบิ้วคนดูให้น่ากลัวก่อนสิเออ
บิวยังไงอะดูหน้าเราสองคนมันก็ฮาแล้วเนี่ยมันจะบิวยังไงเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวจะบิวให้กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมันมีคนคนหนึ่งที่เขาสิ้นหวังกับชีวิตและเขาก็ถือเชือกใบหนึ่งอย่างที่รู้ๆกันบนต้นไม้ลองหันหน้าขึ้นไปดูสิจะเจอ
ฮะ นี่ เจ้าหมี ไม่เอามันมัน cliché
ก็เป็นขี้ที่อย่างนี้ไงมันถึงได้ขายดีอ่ะไม่รู้เหรอฮะ
ไม่ต้องบอกเลยนะว่าอะไรห้อยขาบนต้นไม้ไม่เอามัน
ไม่เจอ
cliché
คีเช่อะไรไม่มีใครเล่าเข้าคนเดียวแล้วไม่สนแล้วอะไร
นี่ อุ๊ยเฮ้ยเจ้าหมีนี่ไงที่แบบว่าในเรื่องไอเนี่ยเอ่ออะไรนะ
เอ้า
The Rolling Giant ปะ
โรลลิ่งใจแอนนะนะ
ใช่ใช่ก็คือเจอต้นไม้ตรงนี้แล้วก็หญ้าเขียวแล้วเขาพบหลุมมาที่เป็นบันไดลงไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย
มันจะไม่มีที่สิ้นสุดได้ยังไงอ่ะผู้รับเหมาคนไหนอ่ะจะสร้างออกไปนอกโลกหรือไงฮะจอดทะลุโลกหรือไงฮะ
เอออุ๊ยมีกระดาษอันนี้ด้วยเดี๋ยวดูดิฟึบ
อะไรอ่ะ
เออเขาบอกว่าต้องใช้แสงสว่างเพื่อความอยู่รอดเขาบอกไอ้นี่ด้วยว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยทั้งนั้นเออ
แล้วมันจะมีที่ไหนปลอดภัยแกนอนอยู่บ้านวันนี้คืนมีเครื่องบินวิ่งบินมาถล่มบ้านแกก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้บินมาชนบ้านน่ะ
ไปเล่นเถอะดูซิว่าจะสยองขวัญแค่ไหนปะ นี่ไงต้นไม้สยองขวัญกับหลุม
มันให้เราเก็บการ์ดนี้ด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดเก็บยัง
มันไม่ต้องเก็บอันนั้นมันเป็น tutorial เฉยๆ เฮ้ย
อุ้ย
เราลงมาแล้วลงมาในหลุมนั่น
เราลงมาได้ยังไงฮะ
อ๋อนี่มันเหมือนในประวัติเลยมันเป็นในห้างเจ้าหวี
เหรอมันเป็นในห้างเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เอฟเปิดไฟฉายเฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวมันมาแล้ว
ว้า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 
มันมาแล้ว
ว้า
มันมาแล้วมันมันมาไวอย่างนี้อ่ะ ไอ้บ้าอย่ามาตามฉัน
เออตายแล้วอะยังไม่ทันเล่นเลยตกใจ <laughs> เดี๋ยวมันเขียนไม่มีใครหนีไปได้
มันจะหนีไปได้ได้ไงแกอยู่ดีพุ่งมาไอ้บ้า
<laughs> อ่ะตายแล้วมาอยู่ห้องแบบโอ้โห
โอ้นี่อะไรเนี่ยพี่ผีพี่ผีหน้าแมว
ห้อง มามาถึงก็ jump scare เลยเหรอ
เพื่อนคนไหน
กี่คนดีอ่ะ
เอาสี่คนก็ได้วะเจ้าต่อตอร์ปิโด
อ่ะสี่ก็สี่มาอ่ะจะมีใครเล่นเป็นเพื่อนมา
มีมีใครมีใครที่เป็นเพื่อนก็เข้ามาเลย
อ่ะ ขาดอีกคนเดียวเอง
นี่คนหรือเป็ดอะเจ้าต่อตอร์ปิโด
อย่าไปแซว
ดูดิ
เราไม่รู้จักเขาจะไปแซว
ไอ้นายเป็นคนหรือเป็ดอะ
ทำไม ทำไมขาเป็นเป็ดขาเป็นเป็ด
ถามไปดิ นายหน้านายก็เหมือนเป็ด
หุยหุยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวอุ้ยอุ้ยพี่เป็ด
มันวิ่งได้เร็วกว่านี้ปะหรือว่าต้องเติมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยกดชิปปิ้งได้เร็วอยู่
เออจริงด้วย
ใช่
มี stamina ด้วยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้อะไรอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
ลงไปลงไปลงไป
ไหน
เร็ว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 มันอยู่นั่น
เฮ้ยมัน บันไดเลื่อนอุ้ย มันติดบันไดเลื่อนมันติดบันไดเลื่อนไหนไหนไหนดูดิ
ไอ้ยี่ยี่วายวายติดบันไดเลื่อนไอ้ยี่ยี่ยี่ไอ้ยี่
ไหน นี่ไง หุ่นหุ่นชายแก่สยองขวัญเป็นลุงเหรอ
ลุง
หุย
อุ้ย
หุยหุย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบต
เฮ้ยเฮ้ย
แบต
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยมันลงมันลงมาได้
อ้า อ้า ไม่ไม
โอเค
่
เดี๋ยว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 มันเปิดไฟตรงนี้เหรอโอเค
ว้า อ๋อมันต้องเปิดไฟมันต้องเปิดไฟ
ใช่ปะ
อ๋อ
เปิดได้ปะ
แล้วต่อตอร์ปิโดมันต้องเปิดไฟ
อุ้ยทางนี้ทางโหทางนี้
ถ้าเปิดไฟมันจะไม่วิ่ง
จริงเหรอ
วิ่งมันวับใช่แต่มันวับหายไปแล้ว
อ๋อต้องเปิดไฟใส่หน้ามันเหรอ
ต้องเปิดไฟส่องใช่ต้องเปิดไฟใส่หน้ามันมันจะไม่วิ่ง
แต่แต่ว่าไฟฉายเรามีจำกัดนะ
เราก็ save ไฟฉายสิช่วยกันเปิดทีละคนไง
เอองั้นตอนนี้ปิดก่อนเออ
นี่เราต้องเก็บถ่านด้วยนะอุ้ยอุ้ย
หุยหุยตกใจนี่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 มันมีพลังงานตรงเนี้ยเราต้องเปิดเครื่องเปิดใช้งานเนี่ยน่าจะคล้ายๆพวกไอ้นี่นะ
ไหน
Dead by Daylight อะที่เปิดไฟอะปั่นไฟอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าเกิดเราเปิดไฟมันจะขยับไม่ได้หรือเปล่า
เออ อ๋อแสดงว่ามันกลัวไฟในห้างแน่เลยใช่ไหม
สงสัยเขาเนี่ยมันมืดหมดเลยเนี่ย
โอเคงั้นเราจะเอาไฟฉายส่องหน้ามันต้องหานี่ไงที่เปิดพลังงานอยู่ตรงนี้เจ้าหมี
ไหน
แต่ไม่รู้มีกี่ชั้นอะโอเค
นี่เหรอ แกเปิดเลยเดี๋ยวฉันเอาไฟส่องหน้าว้ายมันมาแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่แน่
เฮ้ย ส่องส่องไว้ส่องไว้ส่องไว้เจ้าหมี
ไว้ส่ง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 อยู่ส่งอยู่
เปิดได้ป่ะอันนี้ เปิดไม่ได้มาเดี๋ยวฉันส่องให้แกไปก่อนแกหนีไปก่อน
ได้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 
ส่องไว้ส่องไว้แล้วเตรียมเพจนะ ชึบไป
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตาม
ฉันส่งให้ฉันส่งให้ฉันส่งให้
มัน เฮ้ยมันตามจริงด้วยถ้าเราปิดเฮ้ยนี่ไงถ่านเจ้าหมีถ่านอยู่ข้างล่างใต้ใต้เท้ามัน
เก็บทานก่อนเก็บทานเก็บทานเก็บ
เจ้าหมีส่องให้ฉันหน่อยดิ
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยมันหายแล้ว
มันหายไปแล้ว
ว้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันวับได้
เฮ้ยเฮ้ยส่องไว้ส่องไว้ ฉันเก็บก่อนเรียบร้อยฉันเต็มแล้วอ่ะเจ้าหมีเก็บ
ฉันเก็บแล้วเดินมาเลยหนีเลยไปไปไปเดี๋ยวมันจะวับ
จริงจริงๆเรากดชิปได้นะ ปิดไฟละ save พลังงานก่อน ชั้นนี้หมดยังเฮ้ยยังเหลือตรงนี้เจ้าหมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันกดก่อนอันนี้อะไรอ่ะมันกดไม่เห็นได้เลยนี่กดได้แล้วเหรอค้นหาทางออกฉุกเฉินนี่นา
ใช่เราต้องหาทางออกฉุกเฉิน
เออชั้นบนหรือเปล่ามาเปลี่ยนกะเร็วทางออกฉุกเฉิน
ไม่ไม่อยู่แล้วนะ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้เฮ้ยมันขึ้นได้ หายไปแล้วโอเคมีไหมทางออกฉุกเฉิน
ไม่มีแต่ไฟฉันจะหมดแล้ว
เฮ้ยว้าว้า
ไอ้เจ้าตัวจะไปดูส่องไปก่อนส่องไปก่อนเดี๋ยวฉันเปลี่ยนกาให้เดี๋ยวฉันเปลี่ยนกาให้
ทางออกฉุกเฉินอยู่ไหนเนี่ยเราเพื่อนเราเมื่อกี้ไปไหนอันนี้หรือเปล่า
มัน ไปไหนไม่รู้มันน่าจะอยู่ข้างบนเปล่าทางออกฉุกเฉิน
โหหลอนสุดๆหรือเราต้องขึ้นไปเรื่อยๆ
อ้ามันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมามาเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะอย่านะ
มันมา แกแกเก็บถ่านหมดยัง
ยังไม่เก็บเลยอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันจะอยู่กระจายกระจายอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอละเก็บก่อน
เก็บเลยฉันเปลี่ยนกาให้
อย่านะอย่านะเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันหายไปแล้ว
เฮ้ย หายไปแล้วชายแก่หน้าหลอน ว้าวว้าว แล้วผีอะไรนั่งรถเข็นมาเนี่ย
อีไม่เต็มบาทตัวจะหันไปตัดบ้างนะ
นี่ เอ้ยฉันรู้เอ้ยหายไปอีกแล้วโอเคปิดไฟก่อน save ขอเก็บถ่านก่อนนะถ่านอยู่นี่เจ้าหมีมีก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้ เฮ้ย แกตายแล้วเหรอเติม Robux เกิดเลยเจ้าหมี เอาหายไปละไม่รู้ว่าแกต้องเสีย Robux ให้เกมเนี่ยแล้วทางออกสู่เฮ้ยเฮ้ยว้า ตายเลย มา มาอีกนะครับกดเล่นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เรามา tag team กับเจ้าหมี
มา tag team น้องๆหนูๆอย่าไปเติมเกมนี้นะฟื้นฟูมันติดบั๊กเตือนไว้ก่อน
เออเมื่อกี้เติมแล้วมันติด bug อะน่าจะ bug อยู่นะ
ใช่ใช่อย่าไปเติม
ภารกิจหาทางออกฉุกเฉินเอ้ยเฮ้ยทางไหนเฮ้ยข้างหลังฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดินหนีก่อน
นี่ละอย่านะ อย่า โอเค อุ้ยมันตามฉันน่ะฉันถอยหลังอยู่แล้วมันก็ตามฉันเนี่ย วิ่งละวิ่ง เฮ้ยหายไปสิเฮ้ยไฟฉาย
นี่มันหายไปแล้วเจ้าต่อจะไปดูไฟถ่าย ไม่ชานทานอยู่ตรงชั้นทานอยู่ตรงชั้น
ไฟ ดีดีถาดมีตรงนี้ตรงนี้มีเจ้าหวี
เก็บเลยเก็บเลยเจ้าต่อจะไปดูเราต้องค่อยไปข้างบน
หลอม อ่ะงั้นไปบนสุดละกัน เฮ้ย เฮ้ยข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาข้างไหนไหนไหนไปไปไป
ข้างหลัง หายไปแล้วหาทางออกทางออกอยู่ไหนเนี่ยประตูนี้ปะเนี่ยเนี่ย กดดู อ๋อมันสุ่มแน่เลยนี่ไงทางออกฉุกเฉินมันเขียนอยู่ ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างเหรอเฮ้ยนี่ไงนี่ไงอยู่อยู่
เฮ้ยไปแล้วไงไงแล้วไงไงอยู่ฝั่งนั้นโอ้โห
นี่ไงได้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 
แป๊บนึงเฮ้ยไฟของฉันจะหมดแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ไงถ่าน
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เฮ้ยว้าว
ไม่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 เดี๋ยวฉันส่งให้อยู่ฉันส่งให้อยู่ไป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 เก็บถ่านไปเก็บยัง
ถ่านถ่าน เก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เร็ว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 แกไปหาสิอุ้ยมันหายไปแล้ว
ประตูนี้หรือเปล่าหรือว่ามันสุ่มเจ้าหมี
ลองดูได้ไหม
หาประตูฉุกเฉิน
อ๋อฉันรู้แล้วมันให้เปิดตรงเนี้ยเผื่อมันจะสุ่ม
แต่มันบอกว่าหาค้นหาทางออกฉุกเฉินนะ
ถูกต้องมันต้องหาทางออกเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ไหนไหนไหน
Emergency ได้ปะ
ไม่ได้บางทีฉันอาจจะต้องหาฟิว
ประตูนี้ต้องเปิดพลังงานอ๋อ
ต้องหาฟิวหาพลังงาน
อ๋อไอ้ไอ้นี่ไง
นี่ไง
ใช่ ได้แล้วหนึ่งว้าว้าว้า อย่าโกงนะเปิดไฟฉายอยู่อย่าโกง ต้องเปิดให้ครบเท่าไหร่อ่ะแปดหรอตอนนี้ได้หนึ่งแล้ว
เปิดให้ครบแปด
เออเอาตรงไหนก่อนดี
ส่งไปก่อนนะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ส่องอยู่ตอนนี้แบตเตอรี่ฉันเหลือครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเต็มแล้ว
เดี๋ยวฉันไป
ส่องอยู่ส่องอยู่แกกดสวิตช์ยัง
กดแล้ว
เฮ้ยว้าว
เจ้าต่อตอร์ปิโดอยู่ไหน
ที่เดิมเลยถอยหลังอยู่
แกใกล้หมดยังอ่ะ
ยังไม่ครึ่งหนึ่งยังใช้ได้อยู่แกเก็บ
ฉันเปิดได้สามแล้วกลายเป็นกามนะแกเก็บถ่านแล้ว
มันหายไปแล้วตรงนี้แกกดไปยัง
ยัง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 
นี่ไง งั้นฉันกดนะแกส่องไว้
ข้างหลังข้างหลังมันมานี่ไงส่องอยู่ส่องอยู่
ส่องไว้ส่องไว้ ส่องมันไว้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันฟิวมันเหมือนขาดอ่ะ
ฮะ เอาเหรอ
เนี่ย
ไหน
ต้องหากล่องอื่นเหรอ
อ๋อแสดงว่าผิดอันแสดงว่าบางอันมันใช้ไม่ได้แน่เลยเฮ้ยนั่นไงอันนี้น่าจะใช้ได้
แล้วต่อตะบิโดถ่านฉันใกล้จะหมดแล้วนะ
อ๋ออันนี้กดแล้ว นี่นี่ถ่านอยู่นี่ตรงเท้าฉันเลยเจ้าหมีนี่นี่เจ้าหมีเนี่ยเท้าฉันเนี่ยสองก้อนเลย
เดี๋ยวฝากฝากส่องให้หน่อยแต่ฉันไม่เห็นอะไม่มีของฉันไม่มีแสดงว่าไอ้นี่แล้ว
ได้ อ๋อแมปมันสุ่มเหรอ ว้าว้า
อ่ะ ไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดไฟฉันจะหมดแล้วนะ
ขึ้นไปชั้นสองมะ
มันขึ้นไปแล้ว
มันหายไปแล้ว
แกมาหาฉันหน่อย
ได้
แกดูให้หน่อย
แกเปิดเสียเหรอ
อ่ะ มันต้องหากล่องฟิว
อ๋ออ๋อมันอยู่ในประตูใช่ปะหรือเปล่าพอกดตรงนั้นแล้วมันมาตรงนี้ได้มะ
ไม่ได้
เปิดใช้งานกล่องฟิลตรงนี้เหรอ วะ สองสองแล้วสองแล้วแกเหลือไหมแบตเตอรี่
เหลือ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 อยู่เยอะอยู่
หายไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปก็ได้ไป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 ข้างบนไม่มี
เอ๊ะแล้ว แล้วเราจะเปิดยังไงอ่ะ
วิ่งข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอันเด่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 น
โอเค อย่าอย่าอย่านะนะ
อย่า อย่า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 
อย่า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 
อย่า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 
เหมือนเหมือน
อย่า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 
เหมือนตัวหนึ่งอะเหมือนตัวหนึ่งใน เอส ซี พี ที่ต้องมองหน้ามันอะตัวอะไรนะ
อ๋อไอ เอฟ วี พี เรียกร้องความสนใจอ่ะนะ
เออไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะใครจำได้บ้างทุกคน
เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม
หรอใช่หรอทำไมทางตันนะ
ใช่ตัวนั้นแหละไปไปไปแปลว่าเราต้องหาไอ้นี่กันแล้วผ่านไฟฉาย
ว้า
ไอ้เจ้าต่อจะไปดูแกน่าจะใกล้หมดแล้วมั้ง
ใช่เหลือนิดเดียวอ่ะเนี่ยในประตูนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วก็เหลือ เปิดแล้วเปิดแล้ว
ได้ปะเฮ้ยเหมือนหยิบได้มั้งไหนลองเปิดดิ เฮ้ยจริงด้วยหยิบในประตู
ว้าว
หยิบในประตู
ทานทานฉันจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยว้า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 อุ้ยอุ้ยมันมีแถม
ไปเจ้าต่อจะไปดู
เฮ้ยเก็บ เรียบร้อยเต็มแล้วโอเค
ต่อไปดูทานฉันหมดแล้วแกช่วยฉันหน่อย
เฮ้ย ส่องให้อยู่
แกเปิดไว้ก่อนนะ
ฉันจะหยุดมันไว้สตันมันไว้ตรงนี้
อุ้ยมันมันหายไปไหนแล้ว
มันอยู่นี่มันอยู่กับฉันมันยังอยู่มันยังอยู่ยังไม่ไปโธ่ขยับไปได้สิเจ้าตะแก่ นี่ครับประวัติก็คือเท่าที่ดูนะก็คือหุ่นตัวเนี้ยเออเหมือนมาจากกล่องกระดาษเลยอะเนี่ยล้อมันเนี่ยครับ เห็นไหม ข้างหลังเป็นหางเหรอทำไมตาอย่างนี้มันไม่หายอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบตจะหมดแบตหมด
เอาต่อวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
โอ้โหมัวแต่คุย เอาล่ะเรามาเล่นกันอีกรอบดีกว่าครั้งนี้เนี่ยเอ่อเติม Robux ไปด้วยทุกคน <laughs> โอ้
นักวิ่งโอลิมปิกบอกไว้ก่อนเลย
ดูวิ่งกันแบบ <laughs> แต่ stamina ไม่ได้เติมนะ
ไหนดูดิ
รู้สึกว่า เราอุ๊ยเออลืมบอกไปถ้ากระพริบอะแสดงว่ามันอะหายตัวนะแบบสุ่มที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราต้องหา emergency ก่อนเจ้าหมีประตูทางออกมันจะสุ่ม
เราก็ต้องหาก่อนทางออกอ่ะอยู่ไหน เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีไม่มี
โหมันโหสุ่มใกล้มากอ่ะ อ่ะเก็บไปเรื่อยๆ
อย่างนี้แกวาร์ปมาฆ่าฉันเลยดีกว่ามา
เออโกงอ่ะสุ่มแบบ
โกงอ่ะ
ไม่ทันตั้งตัวเลย ไม่มีชั้นแรกอะเจ้าหมีน่าจะอีกชั้นหนึ่ง ถ้าถ้าเล่นก็ต้องแบบติดกำแพงเลยอ่ะ งั้นเล่นแบบรวดเร็วเลยเฮ้ยเจอแล้วนี่ไง อยู่ตรงนี้
ไปทางซ้ายทางขวาขึ้นบันไดเนี่ย
ขึ้นบันไดแล้วก็เลี้ยวขวามาเจ้าหมี
โอเคไปถูกทาง
ไอ้นี่มันต้องหากล่องป่ะหรือว่าเรากดได้เลยอ่ะ อ๋อกดได้เลย
เรามันต้องมันต้อง
กดได้เลยกดได้เลยไม่ต้องกดที่ประตูแล้ว อุ้ยอย่าอย่าใช่ใช่แต่ว่าบางเครื่องมันจะไม่ทำงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ถอยหลังถอยหลังอ่าวิธีหนีถอยหลัง
จริงเหรอ
เฮ้ยวิ่งไปว้ายอุ้ย อะไรเนี่ย
แกอยู่ไหนเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
เก็บก่อน ชึบ อยู่กับมันเนี่ย <laughs> หายไปแล้วมันหายไปแล้ว โอ้มันพุ่งมาแบบโกงมากอ่ะ แล้วไม่หยุดด้วยนะมีการแบบแถมอ่ะอ๋อฉันอยู่ชั้น
ไอ้บ้าไอ้บ้ามันโผล่ตรงนี้ไอ้ผีบ้า
ตายเหรอ
เกือบ
เกือบตายใช่ไหม
เกือบตายชั้นสองฉันว่าเราน่าจะเปิดกันหมดแล้วมั้งสรุปแก แกน่าจะอยู่ชั้นสองอ่ะ
หรอ
แกไม่ได้ขึ้นบันไดใช่ไหมหรือลง
ขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วก็เอานี่ไงเจอละ
นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
<laughs>
น่าจะหมดแล้วเคลียร์แล้วชั้นสองอ่ะ มันน่าจะอยู่ข้างล่างนะเฮ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
หรอ มีไฟฉายที่แรงกว่านี้ไหม มันหายไปแล้วเจ้าบี งั้นเราเดินวนอย่างนี้เรื่อยๆมาทีละชั้นเลยเฮ้ยตรงนี้นี่ไง
โอเค
โอเค หกแล้วเดี๋ยวเราจะวนเรื่อยๆนะครับทุกคน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันมีอีกนี่เจ้าต่อตอร์ปิโดซ้าย
เฮ้ยมันอยู่นี่
นี่นี่นี่อยู่หลังหลังหลังประตูหลังประตู
โอ้โหแอบอย่างนี้
แก แกดูด้วยว่าแกใกล้ใกล้ยัง
มันหายไปแล้ว แต่ตรงนั้นเราวนไปไม่สุดเลยนะ
แกจำตรงนี้ไว้ที่ดีนะเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องต้องมีตรงเนี้ยยังเรายังไม่ได้เปิด
เอาแล้วตรงนั้นเราไปสุดแล้วเหรอตรงเมื่อกี้
เรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงว้ายไอ้บ้าจะโผล่มา
เจ้าหมีตายไปแล้วแย่แล้ว เหลือฉันคนเดียว
Oh my god.
มาแล้ว
เอาเติม Robux เหรอ
ไม่แต่ห้ามไปอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิว่ามันจะวิ่งทันไหม มาดิ
มันวาบแล้วแกฉันเห็นแก
โถ โถ
ฉันเห็นแกแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
หาแบตเตอรี่ก่อนนะแบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ชั้นนี้
แบตเตอรี่แบตเตอรี่เก็บมะนาวบีบมะนาวข้าง
แบตเตอรี่ เฮ้ยมันหายไปแล้วเหรออย่าบอกนะว่าแบตเตอรี่ไม่มีชั้นนี้
แกแกมาอยู่กับฉันดิฉันมีแบตเต็มเลยแกจะเดินหนีฉันไปทำไมอ่ะ
อยู่หลังแกเนี่ย
เพราะว่าหาตั้งนาน ฉันว่าเราลงไปชั้นชั้นหนึ่งเถอะ
ตรงนี้เปิดแล้ว ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่มานี่มานี่
ตรงนี้อ๋อตรงนี้เปิดแล้ว
อยู่ไหนอะเจ้าต่อตอร์ปิโดมันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหแล้วมันมันไม่มีมันไม่เบรกเลยนะเจ้าหมี
มันไหลมันไหล
เออทำอะไรอ่ะ
โอ้โหดูมันโผล่ดิไอ้บ้าเนี่ย เนี่ย
โอ้โห
มันแอบอยู่อ่ะเดินปะหน้ามันพอดีเลยเนี่ยนิสัยอ่ะ
โกงอ่ะ
โกงอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงทางลงเจ้าหมีนี่ แสดงว่าน่าจะอยู่ข้างล่างเฮ้ยนั่นไง
ไหนเปิดที่เปิด
นี่เนี่ยแต่ทางตันอ่ะโอ้โหเฮ้ย ถ้ามันมาโผล่ตรงนี้คือโกงมากเลยนะ เรียบร้อย
เหลืออันเดียวจะกลับบ้านได้แล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเฮ้ย เสียงอยู่ไหนอะ
ก็ต่อจะไปดูแกอย่าเปิดไฟฉายเล่นเดี๋ยวไอ้นี่
เฮ้ย ด้านแกมันโกงบอกแล้ว โอ้ออกไม่ได้แน่เลย โอเค เฮ้ยฟิวขาดอีกอือหืออย่าขยับนะ ไปแล้ว ชั้นล่างเหรออันสุดท้ายนี่ไงเจอแล้วอันสุดท้ายคืออันนี้ เอาฟิวขาดโอ้อันนี้
ก็ต่อตอร์ปิโด
เกิดได้ไหมเจ้าหมี
ไม่ได้ไอ้บ้านี่มันแกล้งฉันฉันอยู่ข้างล่าง
นี่นี่นี่ นี่นี่ฉันอยู่ข้างหลังแก นี่นี่ฉันอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย
ไปเก็บถ่านยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกิดมาอย่างนี้
เราต้องหาแล้วเก็บ
มันหายไปแล้ว
โอ้ยพี่บ้าจะมาตามทำไมอ่ะ อาจจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว ลองกดดู โอ้เย่
เอาฉุกเฉินอยู่ไหนเจ้าต่อตอร์ปิโด
เปิด ทางออกฉุกเฉิน
ฮะ
ทางออกฉุกเฉิน
อยู่ไหนอ่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากตายอีกแล้วไปหาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวสิ
ทางออกอยู่ไหน
ว้าย
เร็วว้ายบ้าไอ้บ้าจะโผล่มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยโหไหล ไหลไหลมีไหลด้วยขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
มันอยู่ข้างบนใช่ไหมทางออกฉุกเฉินน่ะ
ใช่อยู่ข้างบนขึ้นมาแล้ว
มันมันตามไปไปไกลๆได้ไหมผีบ้าไอ้ไอ้ไอ้แก
ระวังระวังมันไหลมันไหลมันไหลเอ้ยมันหายแล้วว้าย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 โอ้โหโอ้โห
ไอ้ เฮ้ยมันไม่อยู่ข้างหน้าจะแปลว่าอะไรอ่ะอีบ้าไม่ได้ไปอีกอ่ะ
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
นิสัยว่าโอ้ย
เก็บฐานเก็บฐานเก็บฐาน
วิ่ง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  วิ่ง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 
มันไม่ให้ออกมันไม่ให้ออกเออ
โอ้ย
ทางออกอยู่ไหนอะ
มันอยู่ชั้นสองจริงใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ปัวนะ
จับไม่ได้ดิ
จำไม่ได้อะไรเรามันอยู่ชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่สองนี่ปะวะฮะไม่ใช่ไอ้บ้า
เฮ้ยเฮ้ยอู้ ขวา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  เราไปดูทุกชั้นเลยจบ
เร็ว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 มันอยู่ตรงไหนอะ
ดูทุกชั้นเราเราต้องเดินซิกแซกนะทางตรงมันจะไอ้นี่มันจะพุ่งมา
โอ้ ย ซิกแซกไม่ซิกแซกไม่รู้แล้วว่าทางออกมา
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อย่าฉันจะออกแล้วฉันจะไปแล้วฉันจะไปแล้ว ทางออกทางออกทางออกตรงนี้ไม่มี ชั้นนี้ไม่เหมือนเอ้ยนี่ไง นี่ทางออกเจ้าหมี
ไหนไหนไหน
นี่เนี่ย ได้ไหม
ไปแล้วออกไปแล้ว
เฮ้ยรอฉันด้วยเย้เราจะขึ้นบันไดออกกันแล้วไม่น่าลงมาเลย
เย้เราขึ้นบันไดออกไปแล้วเย
วู้ฮู้
้ เย้เย้เย้
เย้ออกมาได้แล้ว
รอดแล้วเย้เย
วู้ฮู
้
้